สวัสดีผู้รอดชีวิต สาวน้อยเคลลี่คนดีคนเดิมกลับมาพร้อมข่าวน่าตื่นเต้นตอนใหม่จ้า แต่ก่อนอื่นเห็นนี่ไหม ใช่ ถูกต้อง ในปีนี้เรากำลังมีความเปลี่ยนแปลงแบบจริงจังเฮ้ยคาดเข็มขัดให้ดี เพราะเรากำลังจะทำให้สนามรบกลายเป็นโซนของคุณ เตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนโลกด้วยกิจกรรมใหม่เขตสร้างสรรค์โซนมันมือ ในหมวดทั่วไป ค้นพบเวิร์กช็อปอีเวนท์ที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วแผนที่ ใช้เหรียญ Free Fire ตามจุดเหล่านี้เพื่อสร้างสิ่งประดิษฐ์ทรงพลัง เช่นเรดาร์ซูเปอร์ซึ่งจะทำการตรวจจับศัตรูทั้งแผนที่ หรือ Hyper Crate ที่อัดแน่นไปด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ทรงพลัง เพื่อช่วยให้คุณมีชัยเหนือคู่ต่อสู้ นอกจากนี้คุณยังโหวตในหน้ากิจกรรมเพื่อปลดล็อกสิ่งประดิษฐ์เพิ่มเติม เช่น แท่นฟื้นคืนชีพได้อีกด้วย แท่นนี้จะช่วยให้ทีมฟื้นคืนชีพได้อย่างรวดเร็ว ยังมีดาบของราชันสุดลึกลับ ที่จะแปลงร่างคุณให้กลายเป็นผู้นำ และแปลงร่างเพื่อนร่วมทีมเป็นเหล่านักรบที่มาพร้อมกับ buff พิเศษ ในโหมด 4v4 Airdrop ได้รับการปรับเปลี่ยนใหม่เป็น Airdrop Hyper Crate ซึ่งมีโซนยึดครองที่มีขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมกับที่กำบังใหม่โดยรอบ สิ่งประดิษฐ์เครื่องสร้างเห็ดที่เรียกเห็ดไซเบอร์ออกมา จะพร้อมใช้งานตั้งแต่ที่กิจกรรมเริ่มต้นขึ้น สิ่งประดิษฐ์ที่น่าตื่นเต้นอื่นๆ เช่น ศูนย์พลังชีวิตที่ปล่อยคลื่นฟื้นฟู HP ออกมา และไฟสัญญาณเซ็นเซอร์ ซึ่งจะมอบ buff และเงิน เมื่อคุณกำจัดศัตรูภายในพื้นที่ที่กำหนด สิ่งเหล่านี้อาจจะได้เข้าสู่แมตช์ด้วยการโหวตของคุณ ดังนั้น อย่าลืมไปที่หน้ากิจกรรมทำการโหวตและปลดล็อกสิ่งประดิษฐ์พลิกสถานการณ์เหล่านี้ล่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ กิจกรรมใหม่ยังได้นำการ boost อาวุธทั้ง 3 มาสู่สนามรบ ซึ่งได้แก่ Infinite มอบกระสุนที่ไม่จำกัด อินฟราเรดมอบเอฟเฟกต์ความร้อนในขณะที่ใช้กล้องเล็ง และโฟกัสลดการกระจายตัวของกระสุนได้อย่างมาก หาอาวุธที่มี boost เหล่านี้ใน Hyper Crate และ Airdrop Hyper Crate เพื่อช่วยเหลือคุณในการต่อสู้ ขอแนะนำออสการ์ผู้เฝ้าระวังแห่งรัตติกาล ยามกลางวันเขาคือนักศึกษาสุดปราดเปรื่อง ยามราตรีเขาคือฮีโร่แสนกล้าหาญผู้เข้าต่อสู้กับเหล่าร้ายอย่างมีสไตล์และเปี่ยมล้นด้วยทักษะ skill ของออสการ์จะทำให้เขาสามารถพุ่งได้เป็นระยะทางสั้นๆ หากเขาพุ่งชน ice wall มันจะระเบิดหลังจากผ่านไปครู่หนึ่งและสร้าง damage รอบตัวแก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง อิกนิสตัวละครสุดที่รักของเหล่าผู้เล่น ได้รับการปรับปรุง skill ในรอบนี้ ขณะนี้เขาสามารถอัญเชิญม่านเพลิงเคลื่อนที่ ซึ่งจะแผดเผาศัตรูผู้แตะต้องสัมผัส เตรียมตัวต่อสู้อย่างดุเดือดร้อนแรงได้เลย การปรับเปลี่ยน skill อื่น ๆ มีดังต่อไปนี้ อย่าลืมตรวจสอบการปรับปรุงอาวุธด้วยล่ะ ไอเทมอุปกรณ์ได้รับการอัปเดตแล้ว ขณะนี้ไอเทมอุปกรณ์จะมีเอฟเฟกต์ภาพสีเมื่ออยู่บนพื้น ช่วยให้ผู้เล่นตรวจสอบหมวดหมู่ได้ง่ายขึ้น ในขณะที่กำลังเก็บ นอกจากนี้ยังสามารถใช้อุปกรณ์บางอย่างจากหน้าปกติได้โดยตรง โดยไม่จำเป็นต้องใช้เมนูพิเศษแล้ว และไอเทมบางอย่างได้รับการจัดประเภทใหม่เป็นไอเทมอุปกรณ์ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้งานและการจัดระเบียบ ยิ่งไปกว่านั้น อุปกรณ์บางอย่างมีเวอร์ชั่นใช้หลายครั้งแล้ว เช่น บัตร skill กดใช้และ UAV Light ซึ่งใช้ได้หลายครั้งหลังการ cooldown ตำแหน่งของคลังแสง zipline จุดชุบชีวิต และตู้กดอัตโนมัติในแผนที่ทั้งหมดกำลังได้รับการอัปเดตเพื่อให้มีความสมดุล และเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนมากขึ้น เมื่อพาหนะถูกทำลาย ผู้โดยสารจะถูกส่งลงจากพาหนะก่อนการระเบิด แทนที่จะถูกกำจัดในทันที ขณะนี้คุณสามารถให้ของเพื่อนร่วมทีม ขณะที่กำลังรับชมพวกเขาหลังจากที่ถูกกำจัดได้แล้ว สนับสนุนทีมของคุณและช่วยเหลือพวกเขาในการคว้า Booyah นั้นมาให้ได้ สิ่งที่จะตามมาในลำดับถัดไปคือการปรับเปลี่ยน clan ใหม่เพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วม ตอนนี้ผู้เล่นสามารถรับแต้มกิจกรรม clan โดยการใช้เพชรกับไอเทมในเกมได้แล้ว และเรายังมีการเพิ่มฟีเจอร์ clan ประเภทใหม่ ซึ่งก็คือสิทธิพิเศษ clan สิ่งนี้จะมอบ skin Ice Wall พิเศษที่มีชื่อ clan ปรากฏอยู่บนนั้นให้คุณ ทุกคนใน clan จะเข้าถึงได้ เมื่อมีสมาชิก clan ใจกว้างปลดล็อกให้ ขณะนี้คุณสามารถอวดเลเวล clan และอันดับสงคราม clan บนหน้าโปรไฟล์ได้แล้ว และไม่ต้องห่วงนะ ถ้าหัวหน้า clan จากไป ความเป็นหัวหน้าจะถูกโอนย้ายไปยังสมาชิกคนอื่นโดยอัตโนมัติ เพื่อให้ clan นั้นอยู่ยั้งยืนยงต่อไป เรากำลังเพิ่มโหมด 4v4 ไปยังสงคราม clan หน้ารายละเอียดจะแสดงในประวัติการต่อสู้ ในขณะที่ชื่อ clan จะปรากฏในระหว่างแมตช์บนตารางอันดับและบนหน้าผลลัพธ์การอัปเดตอื่นๆของสงคราม clan ประกอบไปด้วยระบบลงโทษ AFK และหน้ารายละเอียดการปรับเปลี่ยน ซึ่งมาพร้อมกับส่วนที่แสดงรางวัลประจำฤดูกาลทั้งหมด เข้าเกมไม่ได้ เพราะการล็อกอินโซเชียลมีเดียมีปัญหาใช่ไหม ไม่ต้องห่วง ตอนนี้คุณใช้รหัสผ่านแบบใช้ครั้งเดียวเพื่อกู้คืนบัญชีเกม และเชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มบุคคลที่ 3 อีกครั้งได้แล้ว ตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้า FAQ ต้องการเสริมความปลอดภัยให้บัญชีใช่ไหม ดูประวัติการล็อกอินสิ ขณะนี้ผู้เล่นใช้ท่าทางโดยตรงจากหน้าโปรไฟล์ได้แล้ว ซึ่งเป็นการช่วยให้ทั้งผู้เล่นและอินฟลูเอนเซอร์สร้างและแบ่งปันเนื้อหาทางโซเชียลมีเดียได้ง่ายดายยิ่งกว่าที่เคยสำหรับการเลือกไอเทม ผู้เล่นสามารถใช้ปุ่มทดลองใช้ เพื่อสัมผัสประสบการณ์หรือดูตัวอย่างก่อนจะตัดสินใจซื้อได้ และนั่นคือทั้งหมดของตอนนี้ อยากรู้ไหมว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ โปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ